รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เพราะเรื่องการเกษตร ต้องทำให้รู้ ต้องดูให้เป็น และนี่คือ เกษตรไทยไอดอล สวัสดีครับ พบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับ เขาเรียนจบคณะรัฐศาสตร์สาขาการเมืองการปกครอง แต่มาสานต่อธุรกิจเลี้ยงปลากระพงของครอบครัว เขานำความรู้ที่ได้มาลดต้นทุนการผลิต และขยายฐานการตลาดเขาทำได้อย่างไร มาถึงนี่อย่าเสียเวลาครับ ไปพบกับเขากันเลยดีกว่า ทางนี้
การที่เราจะพัฒนาสินค้าเกษตรให้มันมีคุณค่ามากขึ้นเนี่ยเราก็ต้องมาแปรรูปให้เป็นอาหารจากธุรกิจเกษตรก็จะกลายเป็น ธุรกิจอาหาร และที่สำคัญนะครับ ยุคใหม่เราเนี่ยมีโซเชียลมีเดียเข้ามาใช้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเกาะกระแสนี้ไปให้ได้
บ่อปลากระพงจำนวน 40 บ่อในพื้นที่กว่า 150 ไร่ ของฟาร์มปลากระพงราชาวดี ซึ่งเป็นธุรกิจครอบครัวของวุฒิชัยแป้นถึง หรือเจี๊ยบเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ
บ่อไหนดี บ่อหนึ่งไหม
ว่าแต่ว่าพื้นที่ตำบลบ้านระกาศแห่งนี้มีแต่คลองน้ำจืดทำไมถึงเลี้ยงปลากระพงได้ล่ะครับเนี่ย ปลากระพงคือปลาน้ำเค็ม คุณมาเลี้ยงในที่ที่เป็นน้ำจืดอะไรอย่างเงี้ยมันได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ คือที่เราเลี้ยงในน้ำจืดเนี่ยก็ยังยืนยันว่ามันเป็นปลาน้ำเค็มอยู่ ด้วยกรรมพันธุ์มันด้วยเนื้อมันด้วยความเป็นตัวมันเนี่ยแต่จะมีข้อแตกต่างในบางอย่าง
ฮะ
เช่นเรื่องรสชาติปลาทะเลเนี่ยรสชาติจะค่อนข้างดีกว่านิดนึงหมายถึงว่าเนื้ออาจจะเหนียวกว่าหน่อยหนึ่ง
ครับ
อีกอย่างหนึ่งก็คือเกี่ยวกับขนาดตัว ถ้าปลาเลี้ยงเนี่ยเต็มที่เนี่ยอาจจะถึงประมาณสัก13 โลเต็มที่ แต่ถ้าเป็นปลาทะเลเนี่ย15-20 โลก็เป็นไปได้
เจี๊ยบบอกว่าปลากระพงขาวเป็นปลาน้ำเค็มชนิดหนึ่งครับแต่ว่าสามารถอยู่ได้ทั้งน้ำกร่อยและน้ำจืดโดยในช่วงเป็นลูกปลาจะอยู่ในน้ำกร่อยพอโตมาหน่อยก็อยู่ได้ในน้ำจืด โอ้โหแล้วเลี้ยงปลากระพงเป็นร้อยร้อยไร่อย่างนี้อาหารที่ให้วันวันหนึ่งตกวันละเท่าไหร่กันล่ะครับเจี๊ยบ ในจำนวนทั้งหมด 150 ไร่เนี่ย
ครับ
ใช้อาหารวันละประมาณเท่าไหร่
วันละ 80,000 กว่าบาท
ค่าอาหารปลาอย่างเดียว
ใช่ครับ
และหนึ่งรอบการเลี้ยงคือ 6 เดือน
ใช่
ค่าอาหารเท่าไหร่
ถ้าหาร6 เดือนเนี่ยก็เฉลี่ยสมมติถ้า6 เดือนเท่ากันหมดก็อยู่ประมาณสัก15 ล้าน
ที่ค่าอาหารมันเยอะต่อวันขนาดนี้ต้องลดต้นทุนอะไรยังไงบ้าง
ลดต้นทุนหลักๆเนี่ยนะครับเราจะลดต้นทุนเรื่องเวลาอย่างเดียวเลยที่เราทำได้
หมายความว่าลดเวลาในการเลี้ยง
ใช่จากเดิมเลี้ยง7เดือนเลี้ยงให้ได้6เดือน
ฮะ
คุณจะประหยัดค่าไฟได้1เดือนประหยัดค่าอาหารได้1เดือนประหยัดค่าคนงานได้1เดือน
อ่า อ่า อ่าฮะ
นี่แหละครับอันนี้คือสิ่งที่เราลดได้คือเราต้องลดเวลาให้ได้
อีกปัจจัยหนึ่งที่ช่วยลดต้นทุนกับฟาร์มของเจี๊ยบได้เป็นอย่างดีก็คือการซื้อลูกปลาจากฟาร์มที่ดีมีคุณภาพมาขุนต่อนี่ล่ะครับ
ครับ
ไซส์ที่เราลงวันนี้นี่ขนาดไหนฮะ
ไซส์นี้ครับเขาเรียกปลาตุ้มอายุมา10วันครับไป
ถุงหนึ่งมีกี่ตัวฮะ
ถุงนี้ประมาณ700ตัวครับ
วันนี้ใส่ไปกี่ถุง
โอ้วันนี้ใส่ไป305ถุงครับ
กับพื้นที่เท่าไหร่
พื้นที่นี้ประมาณ2ไร่ครึ่งครับ
ผมสังเกตฮะเวลาพี่เขาปล่อยกันเนี่ยต้องมีการวักน้ำขึ้นมากินด้วยเหรอ
อ๋อเป็นการชิมครับ
อืม
ว่าความกร่อยความเค็มของน้ำเนี่ยมันใกล้เคียงกันไหม
อือฮึ
ของบ่อเรากับในนี้เขาชิมเสร็จแล้วเขาบ้วนทิ้งครับไม่ได้กลืนนะ
อร่อยฮะ
อร่อยนะ พอดีพอดีฮะ
<laughs> วันนี้วิธีการปล่อยมีอะไรซับซ้อนไหมฮะ
มีนิดนึงครับคือเราเปิดถุงเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็เอาน้ำในบ่อเนี่ยเจือจางไปหน่อย
ใส่เข้าไปหน่อย
เพื่อไม่ให้เกิดอาการมึนน้ำของปลามันจะเริ่มปรับตัวได้แล้ว
ฮะ
เราก็ค่อยปล่อยนะครับ
โทษนะครับคุณลุงครับผมขออนุญาตปล่อยปลาทำบุญหน่อยนะฮะ
เอาปากจุ่มไว้ก่อนครับ
ปากจุ่ม
ปากถุง
ปากถุงหรือปากผม
ปากถุงครับ
ปากถุงนะ อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็ดึงขึ้นเลย
เดี๋ยวขึ้นเลยนะครับ
ครับ พอเราปล่อยไปปุ๊บเราก็เอาอาหารตามให้ไปเลยเพราะเราให้อาหาร
อันนี้คือไรแดง
ไรน้ำจืดใช่ครับ
อ๋อไรน้ำจืด
ใช่
อย่างนี้ใส่ไปเยอะไหมฮะ
ใส่เนี่ยอย่างบ่อเนี่ยครับ200,000ตัวเราเตรียมมา3ถุงหลักการเดียวกันใส่ไปเลย
ใส่จุ่มปึ๊บ แล้วหลังจากนี้เราให้อะไรลูกปลากระพงฮะ
หลังจากวันนี้นะครับเราก็จะให้เป็นเหยื่อสดแล้วครับ
ให้วันละกี่ครั้ง
2ครั้งครับเช้าเย็น
แล้วเมื่อไหร่ให้กินอาหารเม็ดฮะ
สักประมาณ 5-7 วันจะเริ่มผสมอาหารเม็ดกับเหยื่อสดมันจะเป็นการคลุกกัน
เห็นว่าปล่อยปลากระพงลงบ่อง่ายๆกันแบบนี้แต่รู้ไหมครับว่าขั้นตอนการเตรียมบ่อไม่ง่ายอย่างที่คิดเลย เริ่มตั้งแต่ตากบ่อให้แห้งอย่างน้อย3วันแล้วใช้รถแบ็คโฮปรับสภาพบ่อโรยปูนมานเพื่อแก้ดินเปรี้ยวและโรยปูนขาวเพื่อฆ่าเชื้อโรค ขึงเชือกไว้เหนือบ่อเพื่อป้องกันนก จากนั้นก็จะเปิดน้ำจากคลองบ้านระกาศซึ่งเป็นน้ำจืดลงในบ่อให้ลึกประมาณ 30-50 เซนติเมตร เปิดกังหันตีน้ำไว้1วัน1คืนแล้วใส่ยาฆ่าเชื้อเพื่อปรับสภาพน้ำ ใส่เกลือ 15 กระสอบเพื่อให้เป็นน้ำกร่อย
เป็นก้างแห้งครับ
แล้วก็ให้กังหันตีน้ำต่ออีก
ก็จริงแต่เราเนี่ยกำลัง
1 วัน ถึงจะปล่อยปลากระพงลงได้ละครับ และถ้าเป็นลูกปลากระพงตัวโตขึ้นมาหน่อย เขาก็จะปล่อยลงสไลเดอร์กันอย่างนี้เลย โอ้
เนี่ยครับปลาก็จะได้เล่นสไลเดอร์ก่อนลงบ่อหนึ่งที
ใช่เหมือนแบบอยู่สวนน้ำเลยอะ
ใช่
อย่างนี้ปลาอายุประมาณเท่าไหร่
อันนี้1 เดือน 5 วันครับปลาเนี่ยอัตราการรอดเราจะดูอยู่ประมาณ3อย่างคือ1พันธุ์ปลา2ก็คืออาหารปลาและ3คือน้ำครับ
ฮะ อ่าฮะ
ถ้าทุกอย่างมันดีและเหมาะสมเนี่ยอัตราการรอดจะอยู่ที่ 80%
เมื่อปลากระพงโตขึ้นเจี๊ยบบอกว่าก็จะเพิ่มระดับน้ำในบ่อให้สูงขึ้นตามไปด้วยนะครับแน่นอนว่าน้ำก็จะจืดลงเรื่อยๆพอเลี้ยงได้ 20 วันจะคัดปลาที่มีขนาดใหญ่แยกไปเลี้ยงบ่ออื่นซึ่งก็จะเป็นบ่อน้ำจืดแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้ปลากระพงกินกันเองลูกปลากระพงบ่อนี้บ่อเดียวก็จะขยายไปได้เป็น10 10 บ่อในอนาคต ส่วนอาหารที่เลี้ยงก็จะเป็นอาหารปลาสำเร็จรูปที่มีขนาดตั้งแต่เม็ดเล็กๆไล่เลียงไปจนถึงเม็ดใหญ่ๆอย่างนี้เลยโอ้โห มันใหญ่มาก เจี๊ยบครับตอนนี้บ่อที่อยู่ตรงหน้านี้ปลาอายุเท่าไหร่แล้ว
ประมาณ5 เดือนครับ
ก็คือเลี้ยงอีกสักประมาณเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งก็เริ่มจะเข้าไซส์ที่มีความต้องการของลูกค้าแล้ว
นั่นก็คือไซส์ประมาณสัก7
7 8 9
ขีด อาหารที่ให้เนี่ยอาหารแม่นี้ไซส์เบอร์อะไร
ใช้เบอร์7ครับเบอร์7เนี่ยจะขนาดประมาณสักประมาณปลายนิ้วกลาง
เห็นบอกว่าวิธีการให้เนี่ยอยู่ดีแบบว่าจะผิดคนไม่ได้เลยจะต้องคนที่แบบน้ำหนักมือเป๊ะมาก
ปลากระพงเนี่ยเป็นปลาที่เหมือนกับฉลาดนะมันจะรู้ว่าใครเป็นคนเลี้ยงมันถ้าผิดมือผิดน้ำหนักเนี่ยมันจะจับสังเกตได้วันแรก2วันเนี่ยไม่รู้แต่ถ้า3วันเนี่ย
อ๋อ
การอัตราการกินเนี่ยมันจะลดน้อยลงเช่นวันเนี้ยมันกินอยู่100 โล
ฮะ ฮะ
ถ้าผิดมือไปสัก3วันเนี่ยมันจะลดเหมือนเหลือ80โล60โล
แล้วสำหรับบ่อนี้นี่ใครรับผิดชอบฮะ
บ่อนี้นะครับของเราเป็นหัวหน้าเราเรียกว่าหัวหน้า
หัวหน้า
ใช่ชื่อพี่แท็ก
พี่แท็กหัวหน้าแท็ก
หัวหน้าแท็ก
แล้ววันนี้เดี๋ยวให้หัวหน้าแท็กเนี่ยสาธิตการโยนให้ดูก่อน
ใช่
แล้วเดี๋ยวเราลองมา
ลองมา
เลียนแบบหัวหน้าแท็กว่าจะเป็นไง
ได้
พี่แท็กนี่เหวี่ยงเหมือนไม่ให้อาหารปลาพี่แท็กโกรธใครหรือเปล่าครับตอนโยนนี่พี่อารมณ์มากเลยพี่ หูยขึ้นอย่างดุอ่ะ
อันนี้ถือว่าดุน้อยแล้วนะครับ
เฮ้ยผมว่าตอนนี้ปลาไม่ได้ดุอย่างเดียวแล้วผมว่าพี่แท็กก็ดุแล้วเนี่ยดูแกเริ่มมีอารมณ์ในการเขวี้ยงแล้วเนี่ย เท่าที่ดูไม่ได้แบบไปสบประมาทพี่แท็กอะไรพอจะทำได้ผมมั่นใจว่าพอจะทำได้
ครับ ระวังถุงอาหารร่วง
โอ้โหมันห่วงอาหาร ไม่มีใครแก้
ขาสั่นแล้ว
เฮ้ยอย่าขึ้นมาดิเดี๋ยวมันสั่นเดี๋ยวมัน ได้ไหมพี่ พี่แท็กบอกไม่น่ารอด โอ้โหไม่กระโจนกระโจน
เป็นไงพี่ได้ไหม
ตะคริวกิน
ไปรับหน่อย
พี่แท็ก โอ้ โหพี่ถึงกลับมาหิ้วผมเลยเหรอพี่ เอาละผมอภัยละผมผ่านช่วงลวดหนามแล้ว
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วนิ่งแล้วนิ่งแล้ว
ทุกๆ2 สัปดาห์ เจี๊ยบจะบำบัดน้ำในบ่อด้วยการใส่น้ำหมักสับปะรดที่หมักเองกับมืออย่างนี้ล่ะครับ
เพื่อลดแก๊สในน้ำครับเวลาปลาเนี่ยมันกินอาหารอาหารมันเหลือเศษอาหารมันเหลือเนี่ยมันจะทำให้เศษอาหารไปนอนอยู่ใต้น้ำแล้วเกิดแก๊สของเสียขึ้นมา ครับเพื่อลดแก๊ส2จะทำให้น้ำขุ่นเนี่ยที่มันเป็นสีข้นเหมือนใส่นมสดไปเนี่ยมันจะใส1ไร่แต่ประมาณ20 ลิตรปกติแล้วเนี่ยเราใช้มา2 สัปดาห์ครั้งหนึ่ง
และเมื่อปลากระพงมีขนาด2 ขีดขึ้นไป เจี๊ยบจะจับปลาขึ้นมาชั่งน้ำหนักอยู่เป็นระยะ เพื่อดูอัตราการเติบโต คำนวณอาหารและเพื่อความมั่นใจก่อนจะจับขายยังไงล่ะครับ
ตัวเนี่ยได้แล้ว ตัวเนี่ยได้แล้ว แหมหาถุงมือไม่ได้
โอ้โห พี่แท็กได้มาแค่3 ตัวเองเหรอพี่ แต่เอ๊ะทำไมมันดูหนักๆเฮ้ยทำไมมันเยอะขนาดนั้น
เยียบ
ถึงขั้นต้องใช้2 คนหามกันเลยเหรอครับพี่
775 710
นอกจากขายปลาสดๆตัวเป็นๆที่ฟาร์มราชาวดีแห่งนี้ยังแปรรูปปลากระพงเป็นปลากระพงไร้ก้างพร้อมปรุงเพื่อให้เข้ากับรูปแบบการใช้ชีวิตของคนยุคใหม่อีกด้วย
เราขายอยู่2ตลาดตลาดหนึ่งก็คือตลาดปลาไซส์
ฮะ อ่า
700 กรัมถึง900 กรัมอันนี้จะเซิร์ฟตามร้านอาหารภาคกลางเขาจะกินเป็นตัวแต่ถ้าร้านอาหารภาคใต้
อ่า อ่า
เขาจะใช้ปลาตัวใหญ่เพื่อไปแล่เอาเนื้อ
อ๋อ
หรือส่งออกต่างประเทศถ้าเป็นปลาไซส์700ถึง900 กรัมเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ที่ประมาณ130 135
แล้วทุนใหญ่กว่านั้นละฮะ
ถ้าใหญ่กว่านั้นถ้าเป็นโลนึง
ฮะ
เหลือ100 บาท
100เลย
ใช่ครับจนไปถึง2 โลครับ2 โลเนี่ยก็จะขึ้นมาเป็น110ราคาแทนที่ตัวใหญ่ขึ้นมันจะแพงขึ้นใช่ไหม
เออ
แต่มันถูกลงเพราะว่ามันไม่มีความต้องการทางตลาด
อ๋อเหรอ
มันทำแล้วมันเกินจาน
อาชีพการเกษตรสำหรับตัวเจี๊ยบเองแล้วเป็นยังไงฮะดียังไง
สำหรับผมเนี่ยผมมองว่าโอกาสการเติบโตเนี่ยมันเป็นไปได้มันมีความเป็นไปได้เพราะว่าการขยายตัวของเมืองเข้ามาเนี่ยมันทำให้บางอย่างมันลดน้อยลงคือพื้นที่ในการทำกิน
อืมอืม
พื้นที่ในการทำเกษตร
ครับ
ซึ่งคนเนี่ยมันมีแนวโน้มมากขึ้นทุกวันประชากรมากขึ้นทุกวันถ้าเรายังดำเนิน
ฮะ
ธุรกิจอยู่ในหนึ่งในปัจจัย4เนี่ย
อ่า
เราอยู่ได้ เพราะเป็นของที่คนต้องกินต้องใช้ตลอด
อืม อืม
มีโอกาสในการเติบโตถ้าเรารู้จักแปรรูปและพัฒนาต่อยอดในการนำนวัตกรรมใหม่ๆเข้ามาใช้กับปลาเรา
การบูรณาการความรู้ควบคู่กับการใช้เทคโนโลยี ปรับปรุงพัฒนาและปรับตัวให้ทันโลก พิสูจน์ให้เห็นว่าเกษตรอยู่ได้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าเจี๊ยบวุฒิชัยแป้นถึง คือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ